บีอาบาดัน คนที่คุณกำลังคบอยู่นั้น เป็น soulmate หรือเป็นคู่ twin flame ของคุณกันแน่ หากคุณยังคงสงสัยว่าคนที่คุณคบอยู่นั้น เป็นเพียง soulmate ของคุณ หรือเป็นคู่ twin flame อยู่แล้วก็ ลองตรวจสอบกับข้อเท็จจริงของคู่ twin flame ดังต่อไปนี้ แล้วคุณอาจตอบข้อสงสัยของคุณได้ด้วยตนเอง ข้อที่ 1 แรกพบ ทั้งสองต่างมีความอดทน อดกลั้นที่สูงกว่าปกติ กับการจำต้องยอมจำนน ยอมรับ และกับการที่ต้องรองรับกับความรู้สึกที่ไม่ชื่นชอบซึ่งกันและกัน แต่เมื่อทั้งสองได้รวมตัวกัน ชีวิตแบบเก่า และสิ่งที่ทั้งสองเคยรู้มาก่อนเก่า ไม่ว่าจะเป็นระบบความเชื่อ และงานเก่าๆของพวกเขา จะพังทลายสลายหายไป เพื่อนเก่าจะทยอยหายไป หรือการเชื่อมต่อกับสมาชิกในครอบครัวคุณ จะเริ่มจืดจางไป จะเห็นได้ชัดว่า การดำเนินชีวิตในทางโลกแบบเดิมๆ ค่อยๆถูกรื้อถอนออกไปในระหว่างการเดินทางบนเส้นทางนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นกับอีกฝ่ายหนึ่งก่อน และอีกฝ่ายจะเกิดขึ้นตามมา หลังจากมีการเชื่อมต่อในทางกายภาพครั้งแรก ข้อที่ 2 การได้พบกับคู่ twin flame ของคุณ จะนำคุณไปสู่ทางลัดของการตื่นรู้ และการเลื่อนระดับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ส่งตรงมาจากพระเป็นเจ้า ที่อยู่เหนือการเล่นโยคะ หรือนั่งสมาธิ หรือการอ่านหนังสือ หรือพิธีกรรม วิธีการอื่นๆ ข้อที่ 3 ทั้งสองไม่จำเป็นต้องอยู่ร่วมกัน เพราะเส้นทางการเชื่อมโยงของทั้งคู่ จะใช้กระแสจิต โทรจิต ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อที่ทรงพลัง ทั้งความรู้สึกและอารมณ์ แต่เมื่อถูกให้อยู่แยกกันเป็นเวลานาน พวกเขาก็จะถูกดึงให้กลับมาหากันเป็นระยะระยะ เพื่อการเชื่อมต่อใหม่ ซึ่งก็จะทำให้ทั้งคู่มีพลังที่แข็งแกร่งมากขึ้นยิ่งขึ้น ข้อที่ 4 ทั้งสองจะนึกถึงกันและกันมากพอๆกัน และต่างฝ่ายต่างก็ซุกซ่อนเอาไว้ได้เก่งพอกัน แต่หากคุณเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นในการเป็นผู้กระตุ้น มันก็จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไร เพราะมีคุณคอยทำหน้าที่เชื่อมต่ออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ข้อที่ 5 Twin flame ของคุณคือ soulmate คนล่าสุด และจะเป็นคนสุดท้ายในวงจรของการเกิดใหม่ของคุณในภพชาตินี้ และจะไม่มีใครในจักรวาลใดๆ ที่จะมารับช่วงต่อในสัมพันธภาพชนิดนี้ได้อีกต่อไป เพราะพวกเขาคือวิญญาณของคุณ ที่จะเลื่อนระดับขึ้นไปพร้อมกัน เมื่อคุณได้เรียนครบจบทุกบทเรียนในระนาบทางกายภาพ และเข้าถึงการรู้แจ้ง ข้อที่ 6 คุณอาจเคยมีความรักครั้งแรกในวัยรุ่น หรือราวๆ 20 ต้นๆ ส่วนอีกฝ่ายจะเร็วกว่านั้น แต่ไม่ใช่ทางกายภาพ เพราะพลังงานของฝ่ายหนึ่ง ได้อยู่กับอีกฝ่ายอยู่เสมอในวัยเด็ก ซึ่งไม่รู้ตัวกันทั้งสองฝ่าย และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองหลงลืมเส้นทางชีวิต ที่ได้วางแผนไว้ก่อนหน้านั้น แต่เมื่อได้พบกัน ความทรงจำในวัยเด็กของทั้งสองกลับสดใสยิ่งขึ้น ข้อที่ 7 ทั้งสองจะไม่สามารถเพลิดเพลินกับสัมพันธภาพในทางกายภาพกับบุคคลที่สามได้อีกต่อไป หลังจากที่จิตวิญญาณของทั้งสองได้รวมตัวกัน ข้อที่ 8 สัมพันธภาพในอดีตทั้งหลายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ของทั้งสองคน ล้วนเป็นขั้นตอนในการดึงทั้งสองให้กลับมาหากัน และทำให้คุณได้มาถึงจุดนี้ เพราะคนรักในอดีตของคุณที่ผ่านมาทุกคน ล้วนมีพลังงานที่คล้ายคลึงกันกับ twin flame ของคุณทั้งสิ้น ข้อที่ 9 twin flame ฝ่ายหญิง จะแข็งแรงไม่อ่อนแอ มีความกระฉับกระเฉงไม่เฉื่อยชา และไม่ขัดสน หรือไร้พลังอำนาจ พวกเธอมักจะอยู่บนเส้นทางของการบูรณาการ ในการเป็นหนึ่งเดียวกันกับตัวเอง ล่วงหน้ามาก่อนเป็นเวลานานหลายปี และส่วนใหญ่ พวกเธอจะเรียนรู้วิธีการอยู่ด้วยตัวเอง ที่ทำให้พวกเธอสามารถอยู่ได้อย่างสันโดษ เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกับวิญญาณของพวกเธอได้อย่างลุ่มลึก และพวกเธอมักจะนำพลังงานสำรองจากภายในมาใช้อยู่เสมอ ทั้งที่พวกเธอก็ไม่รู้ว่าพวกเธอมี ข้อที่ 10 รูปแบบสัมพันธภาพของ Twin flame จะเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามกับความสัมพันธภาพในรูปแบบอื่นๆ เช่น ในขณะที่สัมพันธภาพระหว่าง soulmate ทั่วๆไป จะอ่อนโยน สว่างสดใส และแสนดีในตอนต้นของการพบกัน แต่หลังจากนั้นไม่นาน ก็จะเกิดการหย่าร้าง หรือแยกทางกัน หรือโกรธเกลียดกัน แต่สำหรับการเชื่อมต่อของ Twin flame นั้น จะมีความแข็งแกร่ง และแนบแน่นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวันเวลาผ่านไป เพราะพลังแห่งการเชื่อมต่อนั้น จะค่อยๆถักทอขึ้น ดังการเรียงอิฐทีละก้อนทีละก้อน ไปพร้อมๆกับการทำลายตัวตนอีโก้ไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย อีกทั้งความเชื่อและความรู้ทั้งหลายของทั้งสอง จะถูกส่งต่อถึงกันอยู่ตลอดเวลา และในแต่ละครั้งที่พวกเขารวมตัวกัน บาดแผลในจิตใจทั้งหลายของทั้งสองจะถูกกระตุ้นให้โผล่ขึ้นมา เพื่อให้ได้รับการเยียวยาร่วมกัน จนหายสนิทดีในทุกครั้งไป ข้อที่ 11 การแยกจากกันของคู่ Twin flame นั้น เป็นขั้นตอนที่จำเป็นและสำคัญ ที่จะทำให้ทั้งสองฝ่าย สามารถสมานจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ และทำให้ทั้งสองมีอิสระในการดำเนินชีวิต เพื่อนำพวกเขาไปสู่การสะสางภารกิจให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ต่อไป และการมาปรากฏตัวของคู่ Twin flame นั้น ก็เพื่อเป็นแม่แบบให้กับผู้คนบนโลกที่กำลังมีการปรับเปลี่ยนใหม่อยู่ในเวลานี้ ให้ล่วงรู้และเห็นถึงความจริงในเรื่องนี้